สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับสาวหวึ่งพารวย Channel นะคะ พี่น้องจ๋า เป็นยังไงกันบ้างเอ่ย วันนี้น้องหวึ่งก็มีแนวทางของวันที่ 2 พฤษภาคม 2564 มาแบ่งปันเช่นเคยนะคะ ฮานอยสูตรวัดใจนะคะ พี่น้องจ๋า ก่อนจะไปชมเดี๋ยวเราจะมาสรุปของวันที่ 1 กันก่อนนะคะ วันที่ 1 พิเศษบนก็ออก 08 แล้วก็ 52 เนาะ 08 น้องหวึงก็หลุดนะคะ พี่น้องขาส่วน 52 เข้านะคะ เข้าตรงๆนะคะ พี่น้องขา พิเศษล่างเข้าตรงๆเนาะ ส่วนปกติ 65 ล่าง 56 นะคะ พี่น้องจ๋า ก็เด่น 5 วิ่งรูดที่ 5 ตารางกำลังวันก็ 5665 เลยนะคะ พี่น้องจ๋า เพราะว่าทุกอย่างทุกแนวต้องไปกลับนะคะ5665 น้องหวึงก็มีนะคะ พี่น้องค่ะ เข้าทั้งบนทั้งล่างนะคะ น้อยปกตินะคะ ส่วน VIP นะคะ VIP มีบนออก 48 เนาะ 48 ล่าง 34 34 น้องหวึงก็มีนะคะ พี่น้องค่ะตรงๆนะคะ เด่นที่ 3 นะคะ พี่น้องจ๋า ส่วน 48 นี้น้องหวึงก็หลุดนะคะ เข้าล่าง VIP นะคะ วันนี้ฮานอยสูตรวัดใจแตก3นอยนะคะ พี่น้องคะแตก3นอย4คู่เลยนะคะ พี่น้องจ๋า พิเศษล่าง ปกติบนล่าง VIP ล่างเนาะ อันนี้ตรงๆเลยนะคะ พี่น้องจ๋า3คู่3นอยเลยนะคะ4คู่นะคะ พี่น้องค่ะ เดี๋ยวเรามาลุ้นต่อกันของวันที่2นะคะ2พฤษภาคม2564นะคะ เดี๋ยวน้องมือเขียนวันที่ก่อนเนาะ วันที่2พฤษภาคม2564นะคะ พี่น้องจ๋า แนวทางนะคะ พี่น้องคะแนวทางฮานอยสูตรวัดใจนะคะ น้องหวึงก็จะเขียนฮานอยสูตร วัดใจนะคะ ของวันที่2นะคะ พี่น้องค่ะ วันที่2น้องหวึงก็จะให้ที่ เด่นอันนี้วิ่งรูดนะคะ สายวิ่งสายรูดนะคะ พี่น้องจ๋า เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะ พี่น้องค่ะเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ เด็กต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครอง ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดนะคะ มาตามต่อนะคะ วันที่2น้องหวึงก็จะให้เด่น5กับ8นะคะพี่น้องจ๋า เผื่อมาอีกเนาะ สายรูดสายวิ่งนะคะ8นะคะพี่น้องจ๋า มาดู5กันนะคะว่าน้องหวึงจะจับ ได้ตัวไหนบ้างนะคะ5ก็จะมี50 51 52 54 56 58จ้า เห็นชัดไหมคะเดี๋ยวน้องอุ่นเขียนเสร็จจะยกให้ดูเนาะ มาดู8กันนะคะ8ก็จะมี81 82 84 85 88 89จ้า เดี๋ยวจะให้ตารางกำลังวันด้วยนะคะพี่น้องจ๋า ตารางกำลังวันของวันที่2นะคะ ตารางวันวันที่2ก็จะมี8จ้า มี6นะคะ มี4แล้วก็มี3นะคะพี่น้องจ๋า ใครชอบก็จดไว้แคปไว้ได้นะคะส่วนใครไม่ชอบก็สามารถเลื่อนผ่านได้จ้าเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะ ก่อนออกไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้องหวึงด้วยนะคะพี่น้องจ๋า กดกระดิ่งด้วยนะคะเพื่อที่จะได้รับการแจ้งเตือนคลิปต่อไปเนาะพี่น้องจ๋า สุดท้ายนี้น้องหวึงก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆพี่ๆทุกคนนะคะรวยๆเฮงๆกันนะคะไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ